สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่ภูมิจะเอา trick การดูข่าววิธีการดูข่าวนะครับ มาบอกให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เห็นมีคนถามมากันหลายคนว่าดูยังไงนะ เดี๋ยวพี่ภูมิแชร์หน้าจอให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ความรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เห็นหน้าจอแล้วเนาะ เวลาเราจะเช็คข่าวอะครับ พี่ภูมิก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยครับ forexfactory.com แล้วก็เพื่อนๆก็พิมพ์เลยว่า forex แล้วก็ factory.com นะครับ แล้วเราพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย ให้เรา slash คำว่า calendar ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ คือตอนเราเข้าหน้า forex ครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มาเลือกคำว่า calendar แบบนี้ ครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ย วิธีการอ่านนะครับ คือข่าวเนี่ยมันจะมีอยู่หลายสีครับ สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเป็นกล่องเหลืองๆเนี่ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นข่าวปกติ ข่าวปกติก็อาจจะมีผลกับกราฟเล็กน้อยครับ ไม่ได้เยอะมาก ต่อมาเป็นกล่องสีส้ม กล่องสีส้มนี่คือมีความแรงขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องสังเกตมากๆคือข่าวกล่องแดงนะ ข่าวกล่องแดงๆเนี้ยครับ กล่องแดงๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะ มีกล่องแดง เห็นไหมจะมีกล่องแดงแทรกอยู่พวกเนี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าข่าวที่มีการวางตารางไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะ ประกาศกี่โมงนะครับ เวลาเนี่ย ถ้าเราใช้เว็บไซต์ของเขาเรียกว่าเราเป็น อินเทอร์เน็ตไทยเนี่ย เราส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลาไทยอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราเช็คได้คืออย่างมุมดูมุมขวาบนเนี่ยครับว่าเวลาเนี้ย 11:44 นาทีเนี่ย มันก็จะตรงกับเวลาในคอมพิวเตอร์เรา ก็แปลว่าเนี่ยเขาใช้เวลาไทยในการบอกข่าวนะครับเราก็มาดูข้างนี้ครับ อย่างเงี้ยเราจะเช็คนี้ครับว่าวันจันทร์จันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ แบบนี้เนาะ โอเค จันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์แล้ว มีข่าวอะไรน่าสนใจในวันนี้บ้างนะครับ สิ่งแรกที่พี่ภูมิเห็นวันนี้คือว่าโอเค วันนี้CAD นะ CAD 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 คือ Canadian นะฮะ สกุลเงินของ ตัวแคนาดาเนี่ยเขาเป็น Bank Holiday เราก็เข้าไปอ่านข้างในเพราะเขามีสัญลักษณ์พิเศษตรงนี้นะครับ เราไปอ่านข้างใน ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ถนัดไม่เก่งนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ เราเลือกคำว่า แปลเป็นไทยนะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ก็อ่านตามนั้นเลยนะเราเลือกแปลเป็นไทย นะฮะเราก็เลือกภาษาไทย Google Translate ก็จะออกมา แบบนี้เนาะ เนี่ยก็จะบอกแล้วว่าธนาคารนะในแคนาดาส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือว่ามีทั้งหยุดแล้วก็ไม่หยุดแหละนะครับ เพราะฉะนั้นบางแห่งก็ปิดบางแห่งก็เปิดนะครับ เป็นวันครอบครัวเขาจะบอกเราอย่างนี้นะ ก็คือสภาพคล่องต่ำและความผันผวนก็คือไม่สม่ำเสมอนะฮะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ให้เรารู้ว่าใครจะเทรดคู่สกุลเงินที่เป็น Canadian นะฮะ จะเป็น CAD J นะครับ หรือว่าจะเป็น อะไรเนี่ย CHF CAD อะไรที่เงี้ยประมาณนี้นะครับ พี่ภูมิไม่ค่อยได้เทรด CAD เท่าไหร่อาจจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือไม่ควรเทรดนะครับ หรือว่า UCAD นะครับ USD CAD อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะวิ่งน้อยนะครับ spread จะถ่าง นะครับ แล้วก็ ดอลลาร์นะฮะดอลลาร์เนี่ยข่าว USD เนาะดอลลาร์เนี่ยเป็นวันหยุดธนาคารตลอดทั้งวันเลย เข้าไปดูเนี่ยก็จะเขียนเลยว่าทางธนาคารสหรัฐนะครับ ปิดทำการเนื่องจากวันประธานาธิบดี สภาพคล่องต่ำแล้วก็ความผันผวนไม่สม่ำเสมอ ก็แปลว่า spread อาจจะถ่างได้นะครับแล้วก็ในช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ยก็คือนักลงทุนเนี่ยที่เป็นสถาบันการเงินก็เรียกว่าที่เราเรียกว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาก็เป็นวันหยุดของเขากันเพราะงั้นก็จะมีเล่นแต่รายย่อยแหละนะก็เล่นแค่โซนเอเชียโซนยุโรปเพราะฉะนั้น volume มันก็จะไม่หนาแน่นเหมือนเวลาเราเข้า นิวยอร์ก session ปกติอันนี้ทำให้เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราเทรดคู่อะไรอยู่นี่ถ้าเกิดใครเทรด UCAD ครับก็คือทั้ง USD ทั้ง Canadian อยู่ทั้งคู่ก็ไม่ต้องเทรด นะครับอาจจะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ มันก็อาจจะไม่สนุกก็ได้นะประมาณนั้น แล้วก็เห็นว่า 20.30 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ Canadian มีข่าวนะ แต่ว่าธนาคารเขาไม่ได้ปิดทั้งหมดใช่ไหมครับ บางส่วนก็เปิดอยู่หยุดบางที่นะครับเขามีข่าว IPPI นะครับ แล้วก็ RPMI นะครับ RMPI ถ้าอยากจะรู้ข่าวอะไรก็กดเข้าไปดูในกล่องนี้ กดเข้าไปดู เขาก็จะบอกว่าเป็นสถิติแคนาดาการเปลี่ยนแปลงสินค้าที่ขายอยู่ในผู้ผลิตครับ ถ้าเกิดผลออกมานะครับ จริงมากกว่าคาดการณ์นะครับ จริงมากกว่าคาดการณ์เป็นผลดีต่อสกุลเงินแปลว่าถ้าผลออกมาเนี่ยตัวเลข มันมากกว่าที่เขาคาดการณ์เนี่ยค่าเงิน Canadian ก็จะแข็งนะครับ เนี่ยค่าเงิน Canadian คือเขาคาดการณ์ไว้อย่างนี้ คาดการณ์ไว้ว่าลบ 0.1 นะครับ ถ้ามันออกมาเป็น 1 ก็แปลว่ามากกว่าที่เขาคาดการณ์ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น คือมากกว่า 0.1 อ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็คือดี Canadian ก็จะแข็ง แต่ถ้าออกมาอ่อนกว่า 0.1 ครับ ก็ Canadian ก็จะอ่อนต่อนะ ตัว RPM RMPI แล้วก็เข้าไปดูเหมือนกัน ดูอย่างเงี้ยได้ นะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้เราก็ต้องดูเวลาดูข่าวให้เราดูล่วงหน้าไปก่อน เพราะว่าเราต้องวางแผนเทรดเนาะ เฮ้ยวันอังคารที่ 20 กุมภาเนี่ย ตั้งแต่ 7:30เนี่ย ธนาคารออสเตรเลียเปิดเนี่ยพูดดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยคนที่เทรด AU ตัวที่เป็น ออสเตรเลียนะครับพ่วงกับอะไร AU AJ ทั้งหลายนะครับ 7:30ให้ระวัง เพราะว่าเขามีประชุมนโยบายการเงิน เนี่ยครับ ตรงนี้นะต้องระวังนะ เพราะว่าผลออกมาเป็นยังไงก็ตามจะเกิดกับกราฟแน่ๆนะครับ ถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็มีผลแน่ๆคือมันเป็นกล่องแดง อันนี้เราก็จะต้องระวังถ้าใครไม่ชอบความเสี่ยงประเภทว่าความผันผวน ถ้าเรามี position ที่เราเปิดไว้ในวันจันทร์ก็ปิดก่อนก่อนจะ 7:30วันพรุ่งนี้นะครับ หรือถ้าใครชอบเขาเรียกว่าชอบของแรงก็มารอเลยเนี่ย 7:30ก็สักประมาณ6โมง7โมงไทยเนี่ย ก็ควรจะมา standby แล้วนะมาดูทรงมาดูวางแผนเทรดไว้นะครับ ว่าเราจะเทรดคู่อะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้นี่คือข่าวเนี่ยแล้วก็เราจะดูล่วงหน้าพี่ผมจะดูล่วงหน้าไปเลยว่าวันอังคารพรุ่งนี้มีอะไรที่ผลกระทบกับสิ่งที่เราเทรดไหมถ้าเราเทรดหยุดดอลลาร์เป็นหลักสกุลเงิน USD เนี่ยมาดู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 อ้าว พรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้มี4 ทุ่มมี ประกาศข่าวกล่องเหลืองก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ก็ดูไปวันพุธ วันพุธมีไหมวันพุธถ้าคนเทรดปอนด์วันพุธก็มี ตัวออสเตรเลียดอลลาร์อีกนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจคือช่วงประมาณ8:30จะสังเกตว่าตลาดออสเตรเลียเป็นตลาดช่วงเช้าของไทย เป็นเอเชียช่วงเช้า มาดูพฤหัสพฤหัสนี่จี๊ดเลยเห็นไหมฮะยูโรแดงนะครับกล่องแดงเพียบ เนี่ยใครเทรดคู่ EU นะครับ EU ทั้งหลาย EUR นะครับ คู่กับสกุลอะไรก็ตาม หรือว่าใครเทรดที่เป็นดัชนี DAX นะครับดัชนีตัวอังกฤษนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นว่าเตรียมตัวขึ้นเขาเรียกว่า roller coaster นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเงินปอนด์ด้วยเนี่ยถ้ากับตั้งแต่บ่าย3:15เนี่ยครับเปิดตลาดเลยเปิดตลาดของฝั่งลอนดอนเนี่ยนะครับ ยาวจนถึงประมาณ4:30เนี่ยตลาดยุโรปน่าจะเหวี่ยงแรงมากนะครับ นั้นถ้าเกิดใครชอบความแรงนะครับ ที่มีความผันผวนสูงก็เรียนเชิญนะครับ วันพฤหัสที่22นะครับเชิญมันกันได้นะครับ เริ่มดูอันนี้ไปหน่อยนิดนึงเราดูตรงนี้ได้ว่า สมมุติว่าเราถือ position มานะครับในวันพุธเราเปิด position มา อาจจะเทรดทองเทรดดัชนีต่างๆ ช่วงตี 2เนี่ยให้ระวังเพราะว่าเขามีประชุม FOMC ของดอลลาร์เนี่ยก็คือเช้าวันพฤหัสและคือเป็นกลางคืนของวันพุธนะตี 2บางทีใครยังมี position อยู่ อาจจะบวกบวกอยู่แล้วลืมดูว่ามีข่าวมาจะตบกลับนะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วยที่อยากจะบอกไว้ แล้วก็ไล่ดูเราดูไปอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วมาดูอีกทีนึงคือไฮไลท์คือวันพฤหัสเนี่ยข่าวเพียบเลยเห็นไหมพฤหัสเนี่ย พูดง่ายคือถ้าพฤหัสเนี่ยไปเที่ยวก็ได้ถ้าใครไม่ชอบเทรดเทรดแล้วเสียว เราดูอย่างนี้เราก็รู้แล้วให้พฤหัสไปเที่ยวดีกว่าครับไปทำงานอื่นเนี่ยไม่เทรดละแต่เว้นไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบเทรดข่าวเขาจะเล็งพฤหัสเนี่ยฉันจะไม่พลาดฉันจะอยู่หน้าจอนะ เนี่ย 3 ทุ่ม 45 นาทีเห็นไหมมี PMI ครับการผลิตแฟลชนะครับไอ้พวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดข้างในได้ว่า ถ้าเกิดผลออกมามากกว่าที่คาดการณ์จะดีไม่ดีนะครับโดยเฉพาะใครเทรดทองเนี่ยคุณจะต้องดูพวกนี้เพราะว่าทองเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนไหวกับข่าวสูงมากนะครับมีผลกระทบต่อข่าวสูงมากนะครับแล้วก็จะมีข่าวแบบเขาเรียกว่าข่าวนอกตารางก็คือเป็นข่าวที่แบบทางเฟดประกาศบางทีเราก็เห็นกราฟกระชากตรงที่เราไม่เห็นตารางพวกนี้ อันนี้ถือว่าเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าแล้วบางทีเขาเป็นการทวิตของประธานาธิบดี เราก็ถือว่าเราอยู่ในเกมเขาแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดบ่อยนะ แล้วก็วันศุกร์นะฮะศุกร์ก็ไม่มีข่าวอะไรที่เป็นของตัว US นะครับ ก็จะมีแค่ยูโรกล่องส้มนะครับ แล้วก็ นิวดอลลาร์นิวซีแลนด์ครับที่เป็นกล่องส้มเฉยๆนะก็การที่เราดูอย่างนี้รู้ไว้ล่วงหน้าทำให้เราวางแผนถูกว่าเออวันอะไรที่เราควรจะต้องทำอะไรนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับ พี่ๆน้องๆชาวนักเทรดนะครับผมสำหรับพี่ภูมิ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอ โอเค เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย